อยากไปแล้วล่ะ ฝนตกน้องแวบกินข้าวกับหยังจ้า
ปิ้งไก่ มันมีเกี่ยวพะนะ
อะไร
มีแต่เส้น
มันมีเกี่ยวไปใส่ขึ้นไม่ได้เซ็น
เกี่ยวบ่มี
โอ้ยไปลอยกระทงมาเมื่อกี้
ก็เลยซื้อปิ้งไก่มาละ5บาท
ไปลอยกระทงหรือยัง
ไม่
อันนี้ลอยแล้วไม่มีคู่ลอยเหรอ
ไม่มีคู่
โอ้แต่ลิโตนเนาะซุ้มบ่มีคู่เนี่ยเนาะ น้องเอไปลอยกระทงหรือยัง
ยังเลยค่ะ ยังไม่ได้ลอยเลย
โอ้ยฝนตกห้าม ก็นี่แหละก็รีบแต่งหน้าเสร็จก็จะไปลอยไง ไปลอยเมื่อกี้เนี่ยมาฝนตกหำมาเมื่อกี้ฝนตกหำ แต่งหน้าแล้วก็นอยานเบิดลอยเพราะทุกปีก็แต่งหน้าแล้วแล้วสิก็ไปลอยนะ ก็มาทุกปีนะวัดนี้ฮะ
เน็ตบักไง เน็ตบักไง
แม่บางอย่างอีหลี
เอาแอมแนวนี่มาหนีบ จวงอ่ะ
หนีบเด้อหนีบดีๆเด้อมันสิไหลเข้าสุดเฮา นี่แหละตรงนี้แหละตรงเชื่อมต่อนี่แหละจุดเชื่อมต่อเนี่ย แม่น เอ้าเฮ็ดก็เต้น
ไอ้ร้านนี้เดี๋ยวนี้มาซื้อน้ำกินแล้วก็มาสิไปนี่
เตะ ไปใส่บัดนี้ ไปแต่งหน้า นี่แหละพี่น้องเอ้ยเบื้องหลังความสวยงามเขาก็เป็นแบบนี้ล่ะ <laughs> มันไม่ได้อยู่ซื่อๆมันแม่นว่าเขาสิเอาขวางสั้นล่ะให้มันน้ำมันย่อยข้างล่างออกข้างนอก นั่นล่ะเอาตรงนั้นก่อนเดี๋ยวให้มันหยุดก่อนแล้วค่อยไอ้นี่ ใช่
ยายจวงมีที่หนีบอีกไหม
นี่เต้นโปเต้เนี่ยมันระวังมันซึมเข้ามาเด้อนี่พวกน้ำมันซึมเข้าสุด นี่แหละความลำบากของการเป็น หมอลำ ว่ามันไหนสำบายเด้ สู้เขาจวง
ผู้ข่อยไปสอยดาว
ได้หยังบ่
ได้ถ้วย
ฮะ ได้หยังก่อได้ถ้วย
ได้ถ้วยได้โอ้ย
อยู่บ้านมันมีถ้วยใส่บ่จ้า
จ้า
กระบอกน้ำมื้อนั้น
ครบสุดเลยเด้ในหอดแนวหลัง
กาแฟกับมี
กาแฟ
ออกคนขับรถง่วงนอน
มาม่าเนาะ
เรามีกาแฟ ฟ้ามีหอดผงซักผ้า
ครบสุด
เพราะว่ามักซักผ้าไง
คนหูได้เนี่ยว่าเขามักหนึ่งทาง
แม่อสมนี่ไปสอยดาวในหมานยามนั่นเด้ แต่ว่าตัวสีมันเบิดหลายร้อยอยู่เด้
อันนี้เพิ่นเอามาฝากบอเพิ่นเอามาฝาก
อันนี้ซื้อมากิน มันมีห้องน้ำเขาเปอยู่แล้วอยู่หลังห้าน
ห้องน้ำเขาเปย์อยู่แล้วอีหลีห้องน้ำแบบเลิศ
ห้องน้ำอยู่แถวนี้
แต่ว่านี่จะเอาที่
แอนเคยมาล้ำวัดนี่บ่
ไม่
ไม่เคยเหรอ
แต่ว่ามันอยู่ห่างจากบ้านยายอัน
ใช่ไหม
เขาจะว่า40แต่แอนก็ว่า60แอนเสิร์ชเบิ่ง
แต่ว่าสาวหน่อยมาล้ำอยู่นี่ 4-5 ปีแล้วเด้
บ่
สามแมน แต่มาอยู่สาวหน่อยนี่มาล้ำอยู่นี่3 ปีน่าจะ3 ปี4 ปีแล้วล่ะมาทุกปีแต่ปีว่าหันบ่ได้มา
อืม
ปีว่าหันติดงานป่าช่วยก็เลยบ่ได้มา
เออเน็ตมาได้หน่อย
เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่ ดีครับ อันนี้แฟนคลับน้องแอนมาหานะครับ อุ้ยมีของมาฝากเยอะเลยแอน เชิญข้างในเลยครับเชิญข้างในเลยครับ ฝนตกเร็วๆหลบฝน ป้าอีหยังนั่นกล้วยบ่นั่น นี่ม น้องแอนชอบกินกล้วย <laughs> น้องแอนชอบกินกล้วย แล้วบ่ไปแล้วบ่
แนวอยู่
แล้วมาอุ้ยมันย่อยหันไป นี่ตัวไปมันย่อยตรงนี้ไป นี่มันย่อยตรงนี้ นี่ จุดเชื่อมต่อ ฝนตก
ตกแรงอยู่นะนี่พี่เป่า
ใช่ ตกแล้วจนเปียกแล้ว หลังห่านเปียกนี่แหละเพิ่นให้ความชุ่มฉ่ำ มันมีเข้าตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วตัว แมน
ตกเบิดมือเลยมื้อนี้อ่ะ
เมื่อเช้านี่ก็ตกมาฮอดปุ๊บก็ตก
พี่เป่าฮอดแต่สอนเลยมั้ยนี่
ฮอดตี 5
แล้วก็นอน
แล้วก็นอนรีสอร์ทนี่ห่างจากนี่500 เมตร รีสอร์ทเป๊ะมากสวยมากรีสอร์ทดีดี
พี่เขาเป๊ะจะบอก
อย่าบอกพี่น้องอย่าบอกเจ้าของรีสอร์ทเดี๋ยวมา4 คนแต่ว่า เปิดห้องเดียว นอกนั้นปูสาดนอนนอนเตียง เอากันนอนแป๊บเดียวหนึ่งเนาะ ห้องละ500พุ่น
เขามีอุปกรณ์นอนก็บ่ได้ยาก
โอ้ยก็แค่ขอแค่มีสาดเนี่ยกับหมอนนี่ที่นอนได้เบิด เพราะว่าเขาเป็นหมอลำเขาสิเรื่องมากบ่ได้ตรงไหนนอนได้เขาก็ต้องนอน
เรียกว่าเรื่องมากไปแล้ว
มันผ่านเรื่องมากมันผ่านแบบ คือแบบขอแค่ว่าได้นอนอ่ะ ได้นอนตรงไหนก็ไม่หวั่นอ่ะ เตาเผาศพก็นอนมาแล้วจ้าก็แต้มสี ติดเตาเผาศพเลย อยู่หนองคาย วัดอะไรไม่รู้อยู่ทางอันเลยพ้นพิสัยไปทางพุ่นละวัดนี้ยังบ่ มันสิมีเตาเผาศพ นอนตรงนั้นว่าตรงนั้นมันมีโฮมแหม
ก็นอนอยู่บนได้บอก
ก็นอนนั่นพาน้องนอนหันแล้ว เต้นนางเอกวุ่นวายอยู่แฟนคลับกับมาเพิ่น มองเปียกทางนี้ก็เปียก เยี่ยมอีกแล้วดินี่ มีเต้นขนครับนี่คือขนที่ราคาแพงมาก นี่บ่สามารถถือฝนได้เลยมันจะบ่สวยงามครับบนเวทีครับ เอาแต่งหน้าเป็นลอยกระทงเนาะ เห็นไหมลอยเสร็จเดี๋ยวฝนตกเลย เห็นไหมคะ ฮะ เสร็จแล้ว ลอยเสร็จฝนตกปุ๊บ หน้าก็เสร็จแล้วไม่ได้กลัวนะตอนนี้ อาจารย์ที่น่าหลบฝนว้าย เอาคือกรีด ล่าสุดพระเอกกรีด แม่มันขอนแล้วมันไหลลงมาแม่ เฮ้ยรองเท้าใครนี่รองเท้าผ้าใบใครนี่มาเก็บหน่อย เนี่ยของใคร เออมันเปื้อนไหมลูกเออเก็บเอาไปในจังหน่อยมันเปียก เปียกเท่าไหร่ก็อดเอา ฝนทั้งห่านป้านี่นะห่านนี่ ลบฝนมาสั่น ฮะ
เขาเป็นปูนบอก
เป็นหญ้าจ้าแบบเดียวกันนี่แหละจ้า วันนี้เด็กมากก็สิเอาบุญบังไฟตัว ข้างหน้าไหม อันฝนตกก็สิเอาบุญบังไฟข้างหน้า แต่ว่ามันเป็นหญ้าอยู่ ตะเกากับมันเป็นหญ้าแบบนี้แหมแต่ว่ามันทางสีไม่ขีดมีขีดตมนิดนึง เต้นใหญ่อยู่เด้นี่เต้น <laughs> เต้นบักใหญ่นั่งรวด
เต้นหนึ่งในกลาง
โอ้ยอย่าเอามาหลายเต้นเถอะ <laughs> นี่ซ้ำเต้นหมอลำเต้นใหญ่ <laughs> ก็จะลำบากตอนฝนตกอ้าวตกมาแห้งกว่าเก่า ล่าสุดแห้งกว่าเก่าอ่ะ ล่าสุดแรงกว่าเดิมนะจ๊ะ นี่มันนี่ สงสารให้สงสารตัวเอง โอ้ยยังปอไปเต็นท์ดีกว่ามันจะกลับไม่ได้ ติดฝนน่ะเออติดฝน
โอ้
ร่ม เราไปดูเต็นท์ตัวเองก่อนนะ น่าเต็นท์อย่างของเต็นท์อย่างของหัวปะล่ะ จังเต็นท์น้องหัวปะ เออเอาเสื้อเอาสูทเขาเอามาไว้ กลางๆเลย บ่ต้องเต้นผู้อื่นมาเบิ่งเต้นอย่างของนะพี่น้องบัดนี้ อึบ เอาตรงนี้เออไว้ตรงกลาง ได้แล้วอย่าซะของ ทำไมอ่ะทำไมไม่ใช้รหัสนิ้ว
ไม่ได้เป็นไร
ตอบข้อความให้หน่อย แชทอ่ะ ลูกค้าแชทมาเยอะมาก แอดมินทำงานหน่อยนะ
ดึงผ้าใบเข้าด้วยค่ะเดี๋ยวรอแต่ฝนตกมันเปียก
ผ้าใบไหนผ้าใบนี่บ่ นี่ผ้าใบนี้เหรอ เอาเกิบเข้ามาข้างใน เออ บ่ผ้าใบนี่หรือเปล่านี่ นั่นน่ะ ผ้าใบนั้นน่ะ เอากิ๊บหนีบ กิ๊บหนีบอยู่ไหน ปกติจังเอากิ๊บไหนหนีบ ฮะ นี่ไง เออ เอากิ๊บนี่หนีบ โอเค นี่แหละพี่น้อง นี่แหละคือความลำบากของหมอลำนะครับ ในช่วงฝนตก โอเค ไปแล้วนะครับ ไปเจอกันใหม่นะครับ